การันมีเพจ Facebook เป็นของตัวเองแล้วฝากเข้าไปกด Like กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาแม่สาวหน้ามนต์และพ่อคนขายไก่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเว็บสุ่ม RANDOM PLAY นะครับผม หลังจากที่ผมได้ไปดูคลิปของพี่ 1412 มานะครับ ก็ทำให้ผมอยากจะเติมเพชรเข้าในเกม Free Fire นะครับ แต่ผมไม่อยากเติมผ่านบัตรเติมเงินนะครับผมหรือว่าผ่าน K-Bank นะครับผม ผมชอบความตื่นเต้นครับผมเลยเข้ามาในเว็บสุ่มที่พี่ 1412 เขาได้ลองสุ่มกันนะครับ เรามาดูกันว่ามันได้จริงอย่างที่พี่เขาว่ากันหรือเปล่า ผมเห็นแสนเพชรก็แตกไปแล้วนะครับผม มาดูกันที่หน้าเว็บเลยครับผมเติมเข้าไป 300 บาทนะครับผม 300 บาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่กาชาปองนะครับ แล้วมันจะมีเกมให้เล่น 2 แบบนะครับ ตอนนี้ เกมแรกเป็นอันนี้ อันนี้คือเกมที่2เรากดเกมแรกก่อนนะครับ เกมแรกจะมีเป็นสุ่มเพชร Free Fire นะครับ สุ่มบัตรทูบัตรการีน่า โทรศัพท์มือถือ สุ่มไอเทมนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยผมดูมาแล้วกล่องนี้คนจะเปิดกันเยอะนะครับ แต่ราคามันค่อนข้างแพงนิดนึง 50 บิต ตีเป็นเงินตรงๆก็ 50 บาทนะครับ ซึ่งของรางวัลที่ต่ำที่สุดก็คือ ที่ได้เกลือที่สุดนะครับก็คือ 68 เพชร ซึ่ง 68 เพชรเนี่ย ถ้าสมมุติเราจะอยากได้ 68 เพชรตัวนี้ใช่ไหม เราสุ่มเราเสีย 50 บาท เนี่ยเราเสีย 50 บาท แต่ถ้าสมมุติเราเติมนอกเกมธรรมดา เติมผ่านบัตรการีน่าหรือว่าผ่านพวก K-Bank อะครับ มันจะเสียแค่ 20 บาท เท่ากับว่าถ้าสมมุติเราจะสุ่ม 50 บาทนี้ใช่ไหม
Okay.
แล้วเรามีสิทธิ์ได้ตัวนี้มากที่สุด เราจะขาดทุน 30 บาท ถ้าเราได้ตัวนี้เราจะขาดทุน 30 บาท ถ้าเราได้ 172 เพชร เท่ากับว่าเราจะเท่าทุน แต่แจ็คพอตก็คือแสนเพชรนี่ได้กำไรแน่นอนครับ แต่มันออกยากแน่นอน วันนี้ผมก็เลยจะมาสุ่มนี่ครับ ตัวนี้สุ่มเพชร Free Fire ครั้งละ 15 บิต อันนี้เกลือที่สุดก็ 68 บิต เอ้ย 68 เพชรนะครับ หมายถึงเพชรนะ ที่เกลือที่สุดคือ 68 เพชรนะครับ คือเพชรที่ต่ำที่สุดในกล่องนี้ ก็เท่ากับว่า 20 บาท แต่เราสุ่มแค่ 15 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นบิตนะครับ เราขาดทุน ถ้าเราได้ 5 บิต แต่เราสุ่ม 15 บิต เราก็จะขาดทุน 10 บิตนะครับ เราจะขาดทุนเต็มที่แค่ 10 บาทนะครับผม ฟังงงๆหน่อยนะ ผม 10 ทั้งบิตทั้งบาทผมพูดกันมั่วไปหมดเลย เริ่ม ผมเติมมา 300 บาทใช่ไหม ถ้าผมจะได้อะเพชรทั้งหมดต้องได้ประมาณ 1,052 เพชรนะครับ แต่ตีรวมๆก็ 1,000 เพชร ผมถึงจะไม่เกลือนะครับผม
Okay.
ครั้งแรกครับ แปะ 68 เพชร ครั้งที่2ครับ 20 20 เราขาดทุนแล้วครับ 5 บาท ครั้งที่3ครับ ปัดไปอีกปัดไปอีก68ได้กำไรอยู่นะครับตอนนี้ เลื่อนอีก เลื่อนอีกเลื่อนอีก ขาดทุน10บิตนะครับตอนนี้ อ้าวค้าง ฮัลโหล อ้าว หยังวะ ค้างอย่างนี้พันเพชรออกหรือเปล่า อุ๊ย172เพชรครับผม172เพชรนี่คือเราต้องเติม50บาทเลยนะ ตอนนี้เท่าว่าเราได้กำไร35บาทเลยนะไปต่อครับ ผมตั้งเป้าไว้แค่1,000เพชรก็พอนะถือว่าไม่เกลือถ้า1,000เพชรเนี่ยเพราะว่าเราเติม300บาทก็1,000เพชรก็ถือว่าไม่เกลือนะครับ ขาดทุน10บิต โอ้50,000 50,000 5บิตขาดทุนอีก10บิต2ตานี่ขาดทุน20บิตแล้วนะครับ มาหน่อยมาหน่อย อีกแล้ว5บิตอีกแล้ว กระตุกตรงนี้หน่อยก็ไม่ได้ กระตุกตรง50,000เพชรหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ ติดหนืดเลย3ตาติดเลยครับขาดทุน30บาท3ตาติดเลย ไปอีกครับ โอ้ยเลื่อนไปอีก68เพชรได้ไหมโอ้โห40บาท4ตาติด
What? What the fuck?
ขาดทุนตาละ10บิต4ตาติด ผมจะเล่นให้เหลือสัก150นะ แล้วก็ไปอีกกล่องหนึ่ง68แล้วกัน68แล้วกัน ได้กำไรอยู่5บาทตอนนี้ ยาวมาขนาดนี้50,000หยุดที่5บิตครับผม What the เดี๋ยวเราไปดูกล่องอื่นกันบ้างดีกว่า เราไปดูกล่องสล็อตตัวนี้15บิตเหมือนกันนะครับ รางวัลใหญ่จะเป็นคอม50,000เลยนะเรือสุดก็5บิตเหมือนเดิมแต่ ตัวนี้มัน จะคุ้มหรือเปล่าวะ ไหนลองดูสิ68เพชรก็ยังดีนะ แหม่ออกบิตแน่นอนเลยไหลช้าอย่างนี้10บิตขาดทุนอีกแล้ว ต่อครับ โอ้ไหลยาวๆอย่างนี้ได้เพชรแน่นอนครับ เลื่อนขึ้นอีกสี่หนู ตอนนี้คุ้มครับผมได้กำไร5บาท เสียกำไรทีละ10ได้ทีละ5ประเจ้า โอเคเลื่อนสีทองขึ้นไป คุ้มครับผมตอนนี้ได้กำไรคืนมา5บาท
Nope.
เลยสีทองไปอีก เลยไปอีกเลยโอ้หนืด มันออกสโลว์ปะเนี่ย ออกเกาะน้ำแข็งปะเนี่ยทำไมติดสโลว์เนี่ย โอ้โห หนืดอีกแล้ว เกลือ เกลือยับเลย เดี๋ยวเราไปดู เพชรของเราก่อนแล้วกันนะ โอ้ตอนนี้เราได้512เพชรนะ512เพชรแต่เราเสียไปครึ่งทางแล้วนะครับผมมีแววเกลือมีแววแน่นอนกับเกลือ บัตรทูมันนี่ แหมถ้า อันนี้คือถ้าออกสีทองมานี่ถ้าออกบัตรสีทองมานี่ยังไงก็ได้กำไรนะ แต่น่าจะออกยากหรือเปล่า แล้วมีอีกไหม บัตรกาลีน่า บัตรกาลีน่านี่ถ้าแค่ออกสีแดงนี่เราก็คุ้มแล้วนะบัตรกาลีน่าอีก110บาทเดี๋ยวเรามาลงที่บัตรกาลีน่า เลยดีกว่านะครับ ไป โอ้โหติดหนืดมาสีทองแน่นอนเลย พัน บัตรพันไม่ได้นะครับ ติดหนืดตลอด ดีเลยสีทองไปอีก พัน บด90 บาทสุดท้ายครับ โอ้โห ยับเลย ยับเลย
ปัง
เหมือนเสียตังค์ฟรีทีละตาละ10 บาทตาละ5 บาท พอเราพอกับกล่องนี้แล้วกันดีกว่านะครับ เราไปสุ่มเพชรเหมือนเดิมดีกว่า 3,000 ไม่ถึง เหลืออีก55 บาทก็ อีกประมาณ3รอบได้นะครับ 3-4 รอบได้ 3,000 โอ้โห ฮัลโหลเพื่อนจะ300แล้วเพื่อนอีก50 บาทครับ จะ300แล้วเพื่อนเพชรยัง50อยู่เลยเอ้ย500อยู่เลยยังไม่ถึงครึ่งทางเลย What the 5 บิต very good 50,000 แน่นอนแหละว่ามันต้องเลื่อนผ่านไป ตาสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้ เราจะเหลืออีก5บิต 5 บิตมันทำอีหยังได้ 15 บิต อันนี้15 บิตหมดเลย กล่องสุ่มก็15 บิต เอา สุ่มเพชรนี่แหละง่ายดี ยังสุ่มไม่เสร็จรู้เลยครับว่าเกลือ 68 ก็ได้โอ้ไอหนุ่ม ตอนนี้เราเหลืออยู่10 บิตก็ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ เงินและเพชรนะครับ ได้512เพชรนะครับผม512เพชรถ้าสมมติเราจะเติมเนี่ย512เพชร ว้าวเราเติมแค่150 บาทเนี่ยเราได้เกิน512เพชรแล้วนะครับ ก็มาสรุปสั้นๆเลยนะครับว่า ถ้าสำหรับใคร ที่ชอบเสี่ยงดวงอยากลุ้นอยากอะไรอย่างเงี้ยอยาก ลุ้นเพชรลุ้น พวกกาชาปองพวก เนี่ยของสุ่มแต่มันราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะสำหรับคนทั่วไปหรือว่าแบบสำหรับเด็กที่ยังไม่ได้หาเงินใช้เองอ่ะประมาณนี้ดีกว่านะครับการสุ่มมัน คำว่าสุ่มครับมันมีได้มีเสียแล้วก็มีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวด้วยดีกว่า เพราะบางคนก็ได้แสนเพชรบางคนก็ได้68เพชรแต่อย่าง ผมคาดหวังไว้ประมาณ 1,000 เพชรนะครับ ได้512นี่ขาดทุนไป150 บาทเลยนะครับถ้าสมมติผมจะเติมจริงๆ แต่นี่คือผมมาทำคลิปให้ดูผมไม่ค่อยเสียดายสักเท่าไหร่นะก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆถือว่าผมเอาเงินมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับมันก็ได้ความตื่นเต้นด้วยแหละก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผม อ้ออีกอย่างหนึ่งแล้วก็ช่องเรามี Facebook Fanpage การันแล้วนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ